เคยไปวัดอรุณไหม
เคยครับเคยครับ
ที่เป็นแบบประติมากรรมเขาเจดีย์จะมีการตกแต่งเป็นแบบ
อืม
สวยงาม
ครับผมสีพาสเทลเป็นกระจกเป็นคริสตัลอะไรก็ว่าไป
ใช่ซึ่งฉันไปบ่อยมากนะวัดอรุณนะล่าสุดครับพี่ปอน
ครับผม
Be On Cloud
อืม
พี่ปอนเขาไป วัดอรุณ
อืม
กลับมาเสร็จเขาก็โพสต์เลย บอกว่าไปวัดอรุณมาเมื่อวานนักท่องเที่ยวเยอะมากน่าภูมิใจ
อ่าฮะ
คนเช่าชุดไทยแต่งเยอะมากดูดี แต่ดันเจอตากล้องเจ้าถิ่นน่าจะมาพ่วงกับบริการเช่าชุดไทย คอยไล่นักท่องเที่ยวคนอื่นออกจากเฟรมเพื่อถ่ายให้คนที่จ้างตัวเองมา
อุ้ย
ไม่ได้ไล่รอบเดียว ไล่เรื่อยๆ ต่างชาติงง หน้าตาไม่พอใจกันละ
อืม
นี่ยืนมองวิวสวยๆ จิตนิ่งอยู่ทนไม่ไหวเลยเข้าไปเตือนแต่โดนสวนว่า คนอื่นก็ต้องรอสิครับ แล้วถ่ายไปเรื่อยๆ กะได้รูปสวยคนเดียวเลยมั้ง คนเป็นล้านทำงี้ที่หลังทำเรื่องขอปิดสถานที่ถ่ายกันเองไปเลย คือคุณไม่มีสิทธิ์กั้นพื้นที่สาธารณะเป็นของส่วนตัวไง อย่าหากินบนความเดือดร้อนของคนอื่น
อืม
สถานที่นี้เป็นหน้าเป็นตาของประเทศ ช่วยปรับนิสัยหน่อย
อา
ปล่อลงมาข้างล่างทีมงานเล่าให้ฟังว่าอาโปก็โดนไล่ไป3รอบเหมือนกัน การไล่มันก็ไม่ถูกปะมันก็ต้องแบ่งกันถ่ายปะเธอว่า
อืม ดูแบบว่าเหมือนเป็นมาเฟีย
มาเฟี
อืม
ยไงล่ะ
ก็หากินตรงนี้ทำอาชีพอยู่ตรงนี้นี่คือถิ่นของฉันอย่างเงี้ย
ใช่